ชุดแต่งแรกของโลกอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ชุดแต่งนี้ก็คือ อาร์ อี Amemiya ดี วัน Wide Body ซึ่งก็อยู่ในคันนี้นี่เองนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมชุดแต่งชุดแรกถึงมาอยู่ที่ไทยได้ ผมขอเล่าย้อนไปก่อนเมื่องาน Bangkok Auto Salon สองพันสิบสาม นะครับ ทางสำนัก อาร์ อี Amemiya เนี่ยได้เข้ามาเปิดตัวชุดแต่งนี้ในงานบ้านเรา ซึ่งเป็นการเปิดตัวก่อนประเทศญี่ปุ่นซะอีกนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดตัวในงานโตเกียวออโต้ซาลอน สองพันสิบสี่ และเมื่อจบงานของประเทศไทยก็เป็นคนไทยนี่แหละครับที่ไปขอซื้อชุดแต่งนี้มาทำให้ชุดแต่งอันแรกเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทย และคนที่ซื้อไปนะครับเขาก็เก็บชุดแต่งนี้ไว้เกือบ สิบ ปี เพราะว่าเขาก็พยายามรวบรวมอะไรต่างๆของสำนัก อาร์ อี Amemiya เมื่อรวบรวมได้ครบแล้วนะครับก็เลยประกอบเป็นเจ้าคันนี้ขึ้นมาทำให้เราเนี่ยเพิ่งเห็นคันนี้ได้ไม่กี่ปีนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นล้อภายในพวงมาลัย roll bar ต่างๆนะครับหรือชิ้นไหนที่มีของสำนัก อาร์ อี Amemiya เนี่ยคันนี้ก็จับใส่เข้ามาหมดเลย ซึ่งโป่งต่างๆเนี่ยก็จะมีความกว้างนะครับเป็นชุดแต่งสไตล์รถ drift จึงถือว่าคันนี้เป็นของ rare ของหายากอีกหนึ่งคันเลยครับ